นึกใดประนำใหม่ เจียประทาระ วัดพระวงศ์กตังจัตรา อิเมนาสการเรนะยามะอิเมนาสการเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะตังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเท มิ มิ วะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามาทุติยามปิมะยังพันติสรเนนะสห ปัญจ
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธัง
ชามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณัง
ทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยา
มัชฌะปมาทัฏฐานาเวระมณีทิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐา
เลนะสุขติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะ
สมาธิยามิทุติยัมปิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิตติยัมปิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ รัมมาจโลกาธิปติสหัมปติกตัญชลี อันทิวรังยาจาทะสันติทัสสตาปราชากชาติกาเทเสตุธรรมังอนุกัมปิมังปะชังสาธรรมปิริงวินยังจตุสัตตกังพระโพธิยันโตจตุสัพพันธังพระโพธินายเย สาวิสยมัจเจอุกาสะอาราธนานังกโร มิ
ภะคะวะโต
สวัสดิ์จำปาทองแม่ใบสมสวย แล้วก็เนี่ย ก็สมจึงคุณออีซอง ท่านสีบัตรบุญทิวาชันสีแม่พวนหันศึกษา ใบคุณอาวุธมีสมสวย โบนก็อมสมัครคงสุขปรำกันเนี่ยรวยคงสุข จึงสวัสดี แม่ทอรัตหอใบ เจ้าขันกุลมาชุดบัตร อาจจะ
<laughs>
อาจุกนาตตเตเพชรนะ อาจุกนาแม่พลอนสมสวยปรำก็ เนี่ย สากลเชียงหอม นกเนียงสุพรรษาจำปาทอง โบนปรำก็อมสมันซ่อนกลิ่นบัด เผ่าจำปาทองรุมเกิดมา บัด ลั่นจะชั่วโมงประปวนแล้ว อาจุนกนอตตเตกระสมจืนคุณแม่เตียบจำปาทอง และก็เนี่ย เนียงพิกุลบุญทีจำปาทอง กันตันถวายก็ได้คุณ ช่วยบอกผู้คนมา พูนจำปาทองและก็อมวิชัยบุญครอง ห้องชัยพรกันโซลือ ตรงนมกันจึง ญาติแกล้วกล้าบัด ครู เตกสมเจยเนียงกุลนันจำปาทองปีเนี่ยไวยไทยคุณแม่เฉวียงจำปาทองปรามกเนียงชยา ใบก็นายเรียนนางอนันต์แก้วกล้าบนกระเนียงสุภาพสาวทองปรำกระเนียงนวลเพ็ญหอมเนียมบัด ขันกุลมาชุดบัตร เตกระสมเจยกุณเอา อาจุกนาตาเจ้าก็เนสมาเนียงสมัยรอกันเนกันเนียงมาชุดบัตร โอ้บิน
อุปาทวยธรรมิโน ยะปุราปาริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันชันตุสัพพโร สตุมาเตภวัต ตารา คานสีเลทาปจายโนมาวัฏันติอายุวันโนสาลังอสิเม ตาสขาจะเมงทัชชาปวังโตอายันตุสัพปเทวตา นุ ภาเวนัสสะภวันตุเต
อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาภวันตังอภิวาเท ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันสังโฆ สังฆังนะมา มิ ว่าพิธีกรรมทางศาสนาก็โรยสรัญบัตรเป็นในบัตร ก็ไม่ได้ก็ควรแนะนำตัวแทนขันเจ้าภาพก็เริ่มปีแม่ปีปีไปมัน ในบ้านร่วมโดยจุยก็เจ้าภาพถวายปัจจัยแก่ลุงสองบานสู่นำตัวแทนคุณแม่คุณเอาคุณยายคุณตา ก็ อัญเชิญบอล ก็กงเด่นยาแม่สนามนิกบาลสเราก็มันเสามีราคาก็โอยไปยับจับโอยบานเริ่มเรื่อนเรื่อนระบาดโอยบอกโอนบาน โลกบาน